สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันอีกตามเคยนะคะยังอยู่ในหัวข้อชีวิตจำเริญเป็นนิจ ก่อนสิ่งอื่นใดให้เรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนที่เราจะเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะเปิดพระวจนะของพระองค์และใจของเราทั้งหลายจะเปิดออกรับรู้พระองค์ด้วยเช่นเดียวกันขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงนำทั้งผู้พูดและผู้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยที่จะเป็นไปตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ขอทรงตรัสผ่านพระวจนะของพระองค์ตอนนี้มาถึงเราถึงน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเราในการใช้ชีวิตประจำวันกับพระองค์จึงขอพระองค์ทรงนำในเวลานี้กราบมอบไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับตัวช่วยนะคะที่จะทำให้เราเติบโตในพระเจ้า ตัวช่วยในที่นี้ก็คืออวัยวะหนึ่งที่จะช่วยเราในเรื่องการ เรียนรู้การฟังพระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้องอย่างเข้าใจอย่างชัดเจน ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยากอบนะคะบทที่1ข้อ19ได้กล่าวไว้ว่า ดูก่อนพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงทราบข้อนี้จงให้ทุกคนไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ ได้บอกให้เราไวในการฟังนะไวอย่างหนึ่งก็คือการฟังช้าสองอย่างก็คือการโกรธและการพูดแต่ส่วนมากเราจะทำตรงกันข้ามใช่ไหมคะคือไวในการพูดแล้วก็ไวในการโกรธด้วย คนเรามีปัญหาเรื่องฟังนะคะแม้เรามีหูที่ดีและหูไม่ได้หนวกเลยนะคะพระเยซูจึงตรัสไว้ในคำเทศนาของพระองค์หลายครั้งตอนสรุปพระองค์บอกว่า ใครมีหูก็จงฟังเถิดนั่นก็หมายความว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีหูแล้วจะฟัง แม้เป็นอวัยวะที่ปิดไม่ได้ที่เปิดตลอดแต่ เราก็สามารถที่จะเลือกฟังและไม่เลือกฟังก็ได้จึงมีภาษิตไทยที่ได้กล่าวไว้ว่า เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไงคะนั่นก็หมายความว่าแม้เรานั่งฟังอยู่นะคะ แต่ เราไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่ผู้พูดพูดเลยเราไม่ได้สนใจเลยใจเราเนี่ยล่องลอยไปถึงไหนแล้วไม่รู้สิ่งที่เขาพูดนั่นก็ผ่านหูเราไปจึงมีภาษิตไทยอีก คำหนึ่งบอกว่า ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา ก็คือฟังแต่ว่าให้มันผ่านหูไป ไม่ต้องเข้ามาในสมองให้มันผ่านหูแค่นั้นนะคะ และจะมีภาษิตไทยที่ได้กล่าวไว้อีกคำหนึ่งก็คือ ฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียด นั่นหมายความว่าอะไร นี่ก็มีปัญหาเรื่องการฟังเหมือนกัน ฟังไม่เข้าใจ ฟังไม่จบ แล้วก็ด่วนสรุปตามความคิดของตนเอง จึงทำให้เกิดการเข้าใจกันผิด เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งไม่ถูกต้อง แล้วก็เกิดการทะเลาะกันมากยิ่งขึ้น จะสังเกตเวลาคนที่เขาทะเลาะกันเนี่ย ปัญหาใหญ่ก็คือไม่มีใครฟังใครนะคะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งจะยอมฟังสักหน่อย ฟังอีกฝ่ายหนึ่งพูด และฟังให้จบว่าและก็ฟังตามความเป็นจริงด้วย ไม่ใช่เพื่อจะเอาชนะกันและกันนะคะ การเข้าใจผิดกัน การทะเลาะกันก็อาจจะหมดไปนะคะ หลายครั้งเราเข้าใจฝ่ายตรงกันข้ามผิดอยู่ประจำก็เพราะว่าเราช้าในการฟังและก็ไวในการโกรธและก็ไวในการพูด และก็ด่วนสรุปตามความคิดของตนเอง ไม่ใช่ตามความเข้าใจเนื้อหาอย่างถูกต้องของผู้ที่กำลังพูด มีภาษิตไทยอีกภาษิตหนึ่งก็คือ มีคนหนึ่งถามคนที่กำลังปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านเขาไป เขาถามว่าไปไหนมา คนนั้นก็ตอบว่า อ๋อ สามวาสองศอก นั่นหมายความว่าอะไร นั่นก็หมายความว่าคนที่ตอบนั้นน่ะ เขากำลังคิดอะไรอยู่ เขาไม่ได้ตอบตรงกับผู้ที่ถามนะ เขาตอบตามความคิดของเขา เขาไม่ได้ตอบตามผู้ที่ถามเขา แบบนี้ก็มีเยอะ เขาเรียกว่าตอบไม่ตรงประเด็น ตอบไม่ตรงกับคำถามของผู้ถาม ตอบตามความคิดของตนเองว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่ หรือบทสนทนาของคนสองคน หรือคนหลายๆคนที่คุยกันนะ เราไม่ใส่ใจที่จะฟังคนที่เขากำลังพูด แต่เรากำลังคิดว่าเราจะพูดอะไร เราจะสังเกตในวงสนทนาบางทีแย่งกันพูดนะ แล้วบางทีพูดกันคนละเรื่องไปเลย เพราะว่าต่างคนต่างไม่ใส่ใจในคนที่กำลังพูดอยู่ แต่ใส่ใจว่าฉันจะพูดอะไร กำลังคิดว่าฉันจะพูดอะไรดี จะตอบอะไรดี มันจึงทำให้วงสนทนาหรือการพูดคุยกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจกัน อันนี้ก็เป็นบ่อยมาก แล้วเมื่อเรามีปัญหาเรื่องการฟังเช่นนี้ มันจึงก่อให้เกิดปัญหาในการฟังพระวจนะของพระเจ้า ดังที่พระเยซูทรงตรัสไว้ในคำอุปมาเกี่ยวกับผู้หว่านพืชใช่ไหมคะ ได้พูดถึง จิตใจ มีหลายประเภท ในการฟังพระวจนะของพระเจ้า ประเภทแรกก็คือเป็นประเภทที่จิตใจที่เป็นเหมือนหนทางใช่ไหมคะ จิตใจแข็งกระด้าง จิตใจที่มีข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมด และก็เป็นจิตใจที่ไม่ใส่ใจในสิ่งที่กำลังฟังอยู่ จึงถูกมารซาตานฉกฉวยเอาสิ่งที่เขาฟังนั้นไปหมดนะคะ ประเภทที่สองก็คือประเภทที่ มีพื้นที่ดินน้อยแต่หินมาก ก็ เป็นพวกที่มีความวิตกกังวลเยอะในจิตใจ เมื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าไปแล้ว พอ ฟังเสร็จแล้วความวิตกกังวลปัญหาก็ เข้ามา ครอบงำในจิตใจ ก็จึงทำให้พระวจนะของพระเจ้านั้นก็ไม่ได้เกิดผลในจิตใจ ประเภทที่สองก็คือพวกที่ดินที่มีหนามปกคลุม พวกนี้ก็หนามก็ได้แก่พวก ลุ่มหลงในลาภยศเงินทองชื่อเสียงความสนุกสนาน ฟังพระวจนะของพระเจ้าไปแล้วก็ สิ่งเหล่านี้ก็ครอบงำก็จึงทำให้พระวจนะของพระเจ้าไม่เกิดผล ประเภทที่สี่นี้เป็นดินดี แต่ก็ยังมี ดินเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะ เกิดผล 30 เท่า 60 เท่า 100 เท่า เห็นไหมคะ แม้เป็นจิตใจที่ดี พระวจนะของพระเจ้าก็ใช่ว่าจะเกิดผลทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือเกี่ยวกับปัญหาการฟังนั่นเอง วันนี้ดิฉันอยากจะแนะนำ การฟังที่มีประสิทธิภาพไว้ สัก10ประการนะคะ เพื่อจะช่วยพี่น้องได้บ้างในการฟังพระวจนะของพระเจ้า ดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินว่า หลายคนนะคะที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าตลอดชีวิตที่เขารับเชื่อในคริสตจักร หรือใน YouTube หรือในชั้นเรียนก็แล้วแต่ ท่านลองประเมินตัวท่านเองดูว่า ท่านจำและเข้าใจได้กี่เปอร์เซ็นต์ หรือแทบไม่จำเลยนะ ไม่ใช่ว่าเราฟังทุกครั้งแล้วมันจะมีผลดีต่อชีวิตของเราเอง เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้เข้ามาในสมองหรือเข้าในจิตใจ คำแนะนำที่อยากจะแนะนำให้ในการฟังที่จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในการใช้หูนะคะ ก็คือเขาบอกว่า เรียนรู้ที่จะฝึกใช้สมองฟังเรื่องยาวๆ และก็เรื่องที่มันยากๆ เป็นเรื่องใหม่ๆนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะมันจะช่วยฝึกในการฟังของเราเพื่อเราจะจดจ่อมากยิ่งขึ้น บางครั้งเราก็ต้องฟังในเรื่องที่เราไม่ค่อยชอบไม่ค่อยสนใจฟัง นะ ส่วนมากเราจะไม่ค่อยชอบและสนใจฟังในสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ <laughs> ส่วนมากจะชอบฟัง สิ่งที่ไร้สาระนะ สิ่งที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์นะ นั้นลองฝึกดูนะ ลองฝึกฟังเรื่องที่ยากๆยาวๆ แล้วก็เราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ต่อมาประการที่2พยายามตั้งใจฟังจริงๆ คิดหาเหตุผลตามผู้พูด คิดตามเรื่องที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่นะคะ ฟังผู้ที่พูดอย่างตั้งใจและก็จดจ่อคิดตามเขา ประการที่3ก็คือ พยายามควบคุมจิตใจสติอารมณ์จิตใจของเรา หากเรื่องที่เราฟังนั้นขัดแย้งกับอารมณ์ของเราอาจจะโดนใจเราบางทีฟังเทศนาอาจจะโดนใจเรา เราก็ควบคุมจิตใจนะ เหมือนพระวจนะของพระเจ้าได้ กล่าวเตือนเราว่าให้ช้าในการโกรธอย่าเพิ่งโกรธโมโหโกรธาและหยุดปิดใจและไม่ฟังนะคะ ควบคุมตัวเอง การที่4ก็คือสังเกตท่วงทำนองน้ำเสียงการเน้นของผู้พูด นะเพื่อจะเข้าใจประเด็นหลักๆที่เขากำลังพูดอยู่ ข้อที่5ก็คืออย่าคิดเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ฟัง หรือปล่อยใจเหม่อลอยอย่างเด็ดขาดนะคะ ก็เหมือนกับในเวลานี้ที่กำลังฟังดิฉันอยู่และก็เหม่อลอยไปนอกหน้าต่างหรือเปล่า ข้อ6ก็คือหลีกเลี่ยงอุปสรรคการฟังเช่นเสียงรบกวน หากเราที่เรานั่งอยู่มีคนนั่งคุยกันจุกจิกจุกจิกมีเสียงกวนใจ เราก็ควรจะย้ายที่นั่งนะหากจำเป็น ต่อมาประการที่7ก็คือหาที่นั่งที่จะฟังได้ถนัดเช่นนั่งด้านหน้า ใกล้ผู้พูดและสื่อที่ผู้พูดใช้นะเรียนพระวจนะของพระเจ้าต้องนั่งข้างหน้า ถ้านั่งข้างหลังแสดงให้เห็นว่าเราไม่ค่อยใส่ใจ เรียนอย่างเอาจริงเอาจัง อันนี้ดิฉันสรุปเองนะคะ ข้อ8ก็คือค้นหาสิ่งที่น่าสนใจ อย่าด่วนตัดสินใจว่าเรื่องที่ฟัง หรือผู้ที่พูดไม่น่าสนใจหรือไม่น่าฟัง ฉะนั้นเราก็ต้องค้นหาสิ่งที่น่าสนใจนะ อย่าด่วนตัดสินว่าเรื่องที่ฟังหรือที่ผู้พูดไม่น่าสนใจหรือน่าฟัง บางทีเราอย่าด่วนตัดสินใจว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นโอ้ มันสุดยอดเลย มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ หรือในเวลาเดียวกันอย่าด่วนตัดสินใจว่าแย่มากๆ ไม่จริงไม่น่าฟัง มันช่วยเราเป็นคนที่รู้จักศึกษาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติม นะคะ ไม่ด่วนสรุปและตัดสินใจเชื่อง่ายๆ ประการที่ 9 ก็คือไวในการฟัง คือฝึกไวในการรับข้อมูลมากขึ้น บางทีผู้พูดอาจจะพูดเร็วนะคะ ไม่เหมือนผู้ที่กำลังสอนคลิปอยู่นี่พูดช้าใช่ไหมคะ ประมาณประการที่สุดท้ายสิ่งที่ช่วยในการจำก็คือ จดค่ะ ต้องจดนะคะ ดิฉันเองบางครั้งเรียนรู้แล้วก็ฟังเรื่องบางเรื่องใน YouTube ดิฉันก็มีสมุดโน้ตที่จะมาจด และบางครั้งอันนี้เป็นคำแนะนำส่วนตัวบางครั้งเราขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถที่จะฟังใหม่ได้อีกครั้ง 2-3 ครั้ง บางเรื่องดิฉันฟังถึง 3 ครั้ง <laughs> เพื่อจะเข้าใจจริงๆนะคะ นี่คือคำแนะนำที่จะช่วยในเรื่องการฟังของเรา การฟังเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เขาสรุปกันว่า ในพระวจนะของพระเจ้าที่พระเยซูได้ตรัสไว้ ในดินดีจิตใจที่ดีในการฟังพระวจนะของพระเจ้านั้น ประเภทแรก 30 เท่านะ คือเป็นพวกที่ไม่เข้าใจแต่จดจำได้ทั้งหมด เช่นอาจจะจำข้อพระคัมภีร์จำชื่อเรื่องโครงเรื่องหัวข้อหลัก คนเหล่านี้เวลาถามว่าอาจารย์เทศนาเรื่องอะไรเขาจะตอบได้ทันทีเลยข้อพระคัมภีร์ชื่อเรื่องอะไรมีกี่ประการ แต่ไม่เข้าใจเนื้อหาทั้งหมดนะคะ และก็บางทีเขาก็อาจจะได้รับคำหนุนใจบ้างที่เป็นคติเป็นตัวอย่างที่อาจารย์เขายกมาเท่านั้น เป็นข้อคิดในการที่เขาจะใช้ไปสอนจิตใจเขาในการดำเนินชีวิตประจำวันในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเท่านั้น อันนี้คือ 30 เท่านะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับ จิตใจอย่างอื่นนะคะ ต่อมาประเภท 60 เท่าเขาบอกว่ากลุ่มที่เข้าใจความหมายค่อนข้างมาก พวก 60 เท่านี้ค่อนข้างจะเข้าใจความหมาย แม้ไม่ใช่ทั้งหมดที่ผู้พูดพูดหรือข้อพระคัมภีร์ทั้งหมดนะคะ แต่เขาจะเข้าใจ หัวข้อย่อย ตามด้วยข้อพระคัมภีร์ที่สนับสนุนด้วย เนื้อหารายละเอียดบ้าง กลุ่มนี้ไม่เพียงแต่ได้รับการหนุนใจบทเรียนข้อคิดจากการสอน แต่สามารถนำไปหนุนใจผู้อื่นได้อีกด้วย อันนี้คือพวกที่ 60 เท่านะคะ ต่อมาพวก100เท่านี้ การฟังของคนประเภทนี้มีประสิทธิภาพมาก ได้รับความรู้และความเข้าใจได้รับประโยชน์ ตามความคิดและจุดประสงค์ของผู้พูดนี่คือสุดยอด การฟังที่มีประสิทธิภาพก็คือฟังและเข้าใจข้อมูลตามที่ผู้พูดพูดนั่นเป็นการฟังที่ได้รับประโยชน์100เท่า เราเป็นคนฟังประเภทไหนคะหรือว่าอยู่ใน 30 เท่า 60 เท่า 100 เท่าหรือเปล่า หรือยังอยู่ในประเภทที่ดินน้อยหินมาก หรือยังอยู่ในประเภทที่มีหญ้าปกคลุมเยอะ หรือยังอยู่ในประเภทดินที่เป็นถนน ฟังมาเยอะ แต่จำไม่ได้สักอย่างไม่รู้เรื่องสักอย่างเดียว นั่นเป็นปัญหาของเรื่องการฟัง เรามาฝึกการใช้หูให้มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะการฟังพระวจนะของพระเจ้าดีไหมคะ เพื่อจะช่วยเราในการเรียนรู้พระคำของพระเจ้าได้อย่างเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพื่อจะสามารถนำไปใช้และปฏิบัติให้เกิดผลในชีวิตประจำวันของเราด้วย มารซาตานมันต่อต้านทุกวิถีทางที่จะให้เราไม่ค่อยใช้หู แต่ใช้ปากมากกว่าใช้หู ใช้อารมณ์มากกว่าใช้เหตุผล ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเราที่เราจะพัฒนาอวัยวะส่วนนี้ในการเรียนรู้พระคำของพระเจ้ามากขึ้นดีไหมคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ